หอมข้อย
หอมเจ้า
เออ
แน่ใจนะ
เออ ของข้อยนี่ล่ะ
ของเจ้าน่ะ
แม่น หอมข้อย ยังหอมข้อย
หอมเจ้า
เออ
เอ้า ก็ซั่นก็ได้
หอมข้อย
เอ้า ให้หอมอีกบ่เดี๋ยวนี้
หอมมา
โอ้
20 บาทจ้า 20 บาท
ตลาดฝั่งพุ้นซ่อมหลังคาบ่ ตลาดฝั่งพุ้น โอ้ คือ
เอาหยังจ้า
โอ้ย หอมก็งามอยู่เนาะ อันนี้หอมหัวใหญ่บ่
จ้า อันนี้หอมแดงจ้า 20 บาท 20 บาท
จ้า เอาสิ เอาหอมแดงมัดหนึ่งแม่ค้า
ใส่ถุงแล้วจ้า บักพริกกะ
มีอันนั้นบ่แม่ค้า มีบักม่วงบ่
มีหยัง เห็นบ่จ้า
บ่เห็นแล้ว
เออ บ่มีค่ะ ไปซื้อข้างหน้าเด้อจ้า
เออ เดี๋ยวข้อยเลาะเบิ่งทางหมู่ก่อนเด้อ
จ้า
เออ หลังตลาดเขาซ่อมอีหยังกันวะ เสียงดัง
โอ้ย หายากเว้ยต้นหอมนี่ เอ้า อันแม่ค้า โอ้ย
จ้า หอม
20 บาทบ่นี่
จ้า
ข่อยย่างหาหมดตลาดกะบ่พ้อ มีแต่ร้านเจ้าเนี่ย
จ้า
โอ้ ไคเด้อเนาะ โอ้ หอม เอาบ่จ้า หอมหัวใหญ่ อันจักบาทจ้ะนี่
20 บาทจ้า
20 บาท หมากพริกล่ะจ๊ะ
20 บาทคือกันจ้า
20 บาทบ่
แม่น
โอ้ มีอันงามๆเว้ย อันหมากบวบนี่เด้อจ๊ะ
หมากบวบนี่สามหน่วย 100
สามหน่วย 100 โอ้ ราคาแรงเนาะ อัน
แม่นจ้า
อันขิงนี่เด้อจ๊ะ
ขิงนี่ 50 บาทจ้า
50 บาท คือซั่นเอาหอมแดงนะจ้า
จ้า
ตามหาแต่หอมแดง เอาอันนึงจ้ะ เอาอันนึงจ้ะ เอาอันนึง
นี่จ้า หอม
โอ้ พอดีเลยต้องการ โอ้ย เอาไว้ใส่แกง อันข่อยจ่ายแล้วเด้อ
จ้า จ้า
อันหมากพริก หมากพริกแบ่ง
แม่ค้า
ขายบ่ได้
ว่าจังใด
ข่อยเลาะเบิดตลาดบ่เห็นแหม
คันร้านนั้นบ่มีก็บ่มีล่ะจ้า
บ่มีบ่
แม่น
คันซั่นข่อยก็ไปกันเด้อแม่ค้า
จ้า จ้า
อันพริก
โอ้ย แบ่ง หามาได้ละมื้อหลังอ่ะ
ไอ้ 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 พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
แม่นหยัง
หอมข้อย
หอมเจ้า
เออ
แน่ใจนะ
เออ ของข้อยนี่ล่ะ
ของเจ้าน่ะ
แม่น หอมข้อย ยังหอมข้อย
หอมเจ้า
เออ
เอ้า ก็ซั่นก็ได้ แม่นหยัง
อันหอมข้อย
หอมเจ้าอีก
เออ หอมข้อย
โอ้ย เออ คันซั่นก็อีหยังของเจ้าวะ
บ่แม่น หอมข้อย
เอ้า ให้หอมอีกบ่เดี๋ยวนี้
หอมมา
โอ้ อีหยังของเจ้า
เออ หอมข้อย อัน หอมเจ้า หอมข้อย โอ้ย บ่ โอ้ย โอ้ย ตาย พ่อใหญ่นั่นจะอีหยังเนาะ โอ้ย เว้าแล้วก็เขิน